สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ COREBALLX Channel นะครับ สวัสดีในทุกช่องทางนะครับ เจอกันวันศุกร์ครับพบกับพร้อมก่อนเกมนะฮะ ความพร้อมในสุดสัปดาห์นี้ ลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ โอ้โห เป็นเกมสำคัญนะฮะ เที่ยงคืนครึ่งวันเสาร์นะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้นะฮะ ทุกนัดทุกแต้มทุกเกมสำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับ กับสถานการณ์ลุ้นแชมป์ฮะ อ่ะ ลุยกันไป เอาวันนี้เราก็มา move กันเรื่องฟุตบอลนะฮะ สถานการณ์บ้านเมืองอะไรต่างๆ พักไว้ก่อน เหนื่อยมากครับกับการตามติดสถานการณ์ข่าวหน้าฟีดกันตลอดทั้งวันนะฮะ เอาไปเรื่องฟุตบอลครับ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะ จากการแถลงของเจอร์เกนคล็อปนะครับ ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำของตามเวลาบ้านเรานะครับ ผู้สื่อข่าวถามถึงสถานการณ์การไล่ล่าซิตี้นะฮะ คล็อปตอบเลยว่า ผมสนุกกับสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่ณขณะนี้ แต่ผมจะไม่สนุกก็เพราะคำถามเกี่ยวกับมันนี่แหละ <laughs> เพราะว่ามันยังคงนิ่งเนี่ย แล้วมันรู้สึกเหมือนกับว่าเราชนะเกมไปแล้วเนี่ย แต่ถ้าเกิดเราแพ้ในวันพรุ่งนี้ คุณก็จะมานั่งลงที่นี่แหละ แล้วก็บอกผมว่า อ่ะ การแข่งขันมันจบแล้ว การลุ้นแชมป์มันจบแล้ว ผมคงไม่มีความสามารถสำหรับทำเรื่องราวทั้งหมดเหล่านี้ทั้งหมดได้นะ เรามีความท้าทายมากมายรออยู่ข้างหน้า ผมไม่สามารถคิดเกี่ยวกับอะไรที่เราสามารถชนะได้ ผมอาจจะไม่ฉลาดพอพอที่จะโฟกัสนะฮะ เพื่อเกมเกมเดียวนะครับ เราไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่แย่ที่สุด แต่เรามีความท้าทายรออยู่ข้างหน้า ผมไม่มีอารมณ์ในการไล่ล่า ผมแค่หวังว่าเราจะพร้อมสำหรับเวสต์แฮม นะครับ พูดถึงเดวิดมอย มอยไม่เคยชนะที่แอนฟิลด์ ซึ่งมันนานมาแล้ว และมันอาจจะยาวนานต่อไป ผมแน่ใจว่าเขาเข้าใกล้เรา สองสาม ครั้ง ผมยินดีกับเขาจริงๆ เขาเป็นเพื่อนร่วมอาชีพที่ดีคนหนึ่ง หลังจากประสบความสำเร็จกับเอเวอร์ตัน เขาก็ย้ายไปเวสต์แฮมแบบสวยงาม พวกเขาแข็งแกร่งมากนะครับ เกี่ยวกับฟอร์มของจารอดโบเว่นนะนี่คือเป้าหมายของลิเวอร์พูลด้วยนะฮะ แล้วก็เจอกับลิเวอร์พูลทีไรมักจะทำผลงานได้อย่างดีด้วยนะฮะ เขาบอกว่าโบเว่นพูดสั้นๆเลย โบเว่นเขาได้กลายเป็นเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ และผลงานล่าสุดที่เจอกับเวสต์แฮมล่ะ โอ้โห วันนั้นเราจำได้ดีว่าเราเจอปัญหามากมายขนาดไหนนะฮะ เพราะบอกว่าในเกมกับเวสต์แฮมเราแทบไม่ใช่ตัวเอง ดังนั้นเราควรทำให้มันเป็นการยากมากขึ้นสำหรับทีมอื่นที่จะทำประตูได้มากกว่าที่เราจะทำได้ในวันนั้นครับ อัปเดตความพร้อมของทีมกัน เขาบอกว่าความแข็งแกร่งในเชิงลึกนะครับ แต่ตอนนี้เรามีบางคนที่ไม่พร้อม แน่ใจเลยว่าติอาโก้ไม่พร้อมใช้งาน เคอร์ติสก็ไม่ได้แย่นัก แต่ก็คงไม่เพียงพอสำหรับเกมในวันพรุ่งนี้ เราเห็นมาติดป่วย แต่ว่าไม่ใช่โควิดนะนะครับ นาบีเกต้าครับพูดสั้นๆว่ายังไม่รู้นะคือยังไม่รู้ว่านาบีจะฟิตพอสำหรับวันพรุ่งนี้หรือไม่นะครับ มีเกมหลายเกมมีถ้วยหลายถ้วยให้ได้ลุ้นนะครับยังคงเหลืออีกสามภารกิจสามถ้วยเนี่ยนะฮะ ปวดหัวในการเลือกทีม แต่ละทีมแต่ละนัดแต่ละรายการหรือเปล่านะฮะ คล็อปบอกว่า ผมอยู่มานานพอที่จะรู้ว่าผมต้องการให้ทีมของผมเล่นอย่างไรปัญหาที่แท้จริงก็คือ ทีมในนัดชิงชนะเลิศตัวสำรองทั้งห้าตัวนั้นยอดเยี่ยมมากมันช่วยให้เกมฟุตบอลนะฮะเป็นเกมที่เข้มข้นกับเชลซีเราต้องมาหารือกันอีกทีหนึ่งจนกว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นเพราะมันจำเป็นมาก อ่ะไปดูที่บรรยากาศการฉลองแชมป์คาราบาวครับนะฮะซึ่งภาพที่ออกมาคือผู้เล่นลิเวอร์พูลทุกคน เฮกันฉลองกันสุดเหวี่ยงนะครับ ให้ความสำคัญกับถ้วยใบนี้ฮะมากนะครับแล้วก็ การคว้าแชมป์ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่ปานแชมป์ใหญ่ หรือบางคนอาจจะบอกว่า อ่ะ ถ้วยลีกคัพมันก็แค่ถ้วยเล็กๆทำไมดีใจยังก็ได้แชมป์ยุโรปอะไรประมาณนั้นเอ้าจริงๆการได้แชมป์อะไรสักแชมป์มันมันยิ่งใหญ่มันยุ่งยากมันยากเสมอมันควรจะต้องดีใจไม่ใช่เหรอฮะเพราะฉะนั้นการฉลองการดีใจด้วยการเอาชนะด้วยวิธีแบบนี้วิถี sudden death เนี่ยดวลเดี่ยวกันจนถึงสิบเอ็ดตัวแล้วก็เอาชนะทีมที่แข็งแกร่งอย่างเชลซีมาได้ ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันสมควรจะต้องดีใจไหมฮะใช่ไหมมันก็เลยต้องฉลองกันสุดเหวี่ยงหน่อยนะครับ เรื่องเหล่านี้เรื่องบรรยากาศการฉลองที่ให้ความสำคัญมากนะครับกับถ้วยใบนี้นะฮะคล็อปบอกว่า เด็กๆมีความมั่นใจ เราเคยมั่นใจแบบนี้มาก่อนผมคิดว่าความแตกต่างที่สำคัญก็คือ มันนานแล้วล่ะตั้งแต่ที่เราเคยเข้าไปสู่เกมชิงชนะเลิศเกมใหญ่ๆ เราได้กลิ่นมัน นะครับมันเป็นสัมผัสที่เยี่ยมจริงๆผมเคยพูดไปแล้ว สองสาม ครั้งก่อนหน้านี้ตอนที่ จังหวะเป่านกหวีดสุดท้ายหรือในการยิงครั้งสุดท้ายมันก็ไม่ได้รู้สึกแตกต่างไปจากนัดชิงแชมเปี้ยนลีกเลยเราต้องการสิ่งนั้นมากขึ้นนะครับ เรื่องของการ บริหารทีมการรักษาความสดของทีมเอาไว้นะฮะจนถึงช่วงท้ายๆแบบนี้ นะครับเขาบอกว่า ทางกายภาพนะฮะนั้นแข็งแกร่งความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ก็คือการรักษาความสดเอาไว้ เราต้องเปลี่ยนเมื่อวันพุธแต่ก็ผ่านมันมาได้ เราต้องเล่นอีกครั้งในสามวันต่อมากับทีมระดับ top class มุมมองทางด้านจิตใจเราต้องตัดสินใจเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับ จากฟอร์มล่าสุดนัดกับนอริชเนี่ยนะฮะ โกนาเต้โชว์ผลงานได้อย่างดีนะครับพูดถึงพัฒนาการของโกนาเต้บ้างครับบอกว่าคุณภาพของเขาช่วยเราไว้ได้มากอย่างเห็นได้ชัดเขามีทักษะทั้งหมดที่คุณต้องการในการเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ดี นะฮะเขาก็เหมือนเด็กหนุ่มทั่วๆไปบางครั้งสมาธิของคุณอาจจะลดลงอาจจะเป็นตรงนี้บ้างตรงโน้นบ้าง เขาสามารถทำให้ดีขึ้นได้มากจริงๆเขาดีจริงๆนั่นแหละมันช่วยได้ นะแล้วก็พูดถึงตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟนะฮะ เซนเตอร์ฮาล์ฟของเราล้วนมีความสัมพันธ์ที่น่าตื่นเต้นซึ่งพวกเขาทั้งหมดเรียนรู้กันและกันช่วยเหลือกันและกันพวกเขา ไม่ได้ไปเล่นตำแหน่งอื่นเพื่อช่วยกันแต่พวกเขาอยู่ใกล้ชิดกันตลอดนะครับ อ่ะอันนี้สำคัญมากนะครับอนาคตของเจอร์เกนคล็อปนะมีคนถามนะฮะแล้วก็มีข่าวออกมาเยอะแยะมากมายนะครับว่า ทางสโมสรเริ่มที่จะพูดคุย เกี่ยวกับ อนาคตของเจอร์เกนคล็อปมีพูดถึงเรื่องของการต่อสัญญานะครับแต่ไม่ได้เร่งรัดนะฮะไม่อยากให้คล็อป ต้องมานั่งหัวเสียนะฮะก็ก็ ก็มีการสอบถามไปบ้างนะครับ ซึ่งมันจะเป็นอะไรต่อไปเดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีหนึ่งผู้สื่อข่าวรู้เรื่องนี้ถามเลยนะครับอนาคตของคล็อปเป็นยังไงคล็อปบอกว่าแผนการก็ยังคงเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงและถ้าเกิดผมต้องตัดสินใจในปี สองพันยี่สิบสี่ ไม่ว่าทางไหน มันจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณภาพของทีม ทั้งหมดที่เราทำคือแผนระยะยาวสโมสรต้องดีกว่านี้เมื่อผมไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไปนั่นคือแผน ชัดเจนฮะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงนะฮะสัญญาจะหมด สองพันยี่สิบสี่ ยังมีเวลาครับ ก็ขออีกสัก สามปี <laughs> คืออยู่ยื้อไปเลยให้อยู่ให้นานกว่านี้ฮะอีกสักหน่อยนึงคือ มัน มันบอกไม่ถูกนะ ตอนเนี้ยนะใครจะอยู่ใครจะไปนักเตะนะ ผมไม่ซีเรียสเลยขอให้ครอปอยู่ยาวขออีกสัก ช่วงหนึ่ง อีกช่วงหนึ่งของสัญญานะฮะสามปีอะอย่างน้อย หรืออย่างเยอะก็ไม่รู้นะสามปีนะฮะเอา นะครับ ถือเป็นคำวิงวอนจากแฟนบอลนะเมืองไทย no name no name คนหนึ่งนะที่นะเป็นตัวแทนของแฟนบอลอีกเยอะแยะมากมายนะครับฝากวิงวอนไปนะอยู่ต่ออีกนิดหนึ่งนะครับสำหรับเจอร์เกนคล็อปนะ อ่ะ ต่อไปเกี่ยวกับกับการคว้าแชมป์อะไรต่างๆนะครับ เขาบอกว่าเราทุกคนทุ่มเทเต็มที่แต่ปัญหาเดียวก็คือทีมอื่นก็เหมือนกัน ซิตี้ก็อยู่ตรงนี้แล้วก็ผลักดันกันและกันในระดับสูง เราไม่ได้เป็นฝ่ายกำหนดขอบเขตของตัวเองบางทีเราอาจจะชนะมากกว่านี้แต่บางทีโชคก็ไม่ดีนะในเรื่องของแต้มนะครับ มันมีการแข่งขันหรือไม่ใช่ เพราะเราพยายามที่จะเอาชนะมันนะครับอ่ะทิ้งท้ายความฟิตของบ๊อบบี้ฮะ เขายืนยันบ๊อบบี้ ไม่ฟิต นะบ๊อบบี้จะไม่พร้อมสำหรับสุดสัปดาห์นี้แผนก็คือเขาจะสามารถกลับมาซ้อมได้ในวันอาทิตย์นี้เป็นครั้งแรก อ่ะโอเคครับความพร้อมของทีมนะฮะ การเจอเวสต์แฮม ไม่ว่าที่ไหนก็ยุ่งยากเสมอ ฟอร์มของเวสต์แฮมที่กำลังเรียกว่าเปล่งปลั่งนะฮะแล้วเขาก็มีลุ้น นะ ในพื้นที่แชมเปี้ยนลีกด้วยทำเป็นเล่นไป ทีมอื่นจะเป็นยังไงไม่รู้นะการแข่งขันในพื้นที่แชมเปี้ยนลีกนะครับก็ยังคงเข้มข้นอยู่เสมอ ยังมีลุ้นกันอีกหลายทีม นั่นคือปัญหาของเขาปัญหาของเรา เราจะทำแต้มหล่น ไม่ได้ นะครับถ้าไม่จำเป็นนะฮะเพราะว่าเราจะต้องลุ้นสถานการณ์ของซิตี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทุกเกมทุกแต้มนะครับโดยเฉพาะเล่นในบ้านจะต้องจัดหนักจัดเต็ม ทำหน้าที่ของตัวเองให้ประสบความสำเร็จ และอย่างอื่นค่อยว่ากันนะฮะอ่ะแม้ว่ายากเราก็ต้องฝ่าฟันไปนะครับนี่คือความท้าทายลิเวอร์พูลและเจอร์เกนคล็อปชอบความท้าทายเสมอนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับถูกใจ subscribe กดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งกดอะไรก็แล้วแต่นะครับในทุกๆแพลตฟอร์มนะฮะแล้วก็channel อื่นๆด้วยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ